วันนี้นะครับพวกผมก็เดินฟาร์มตามปกตินะครับจู่ๆก็มาเจอกับตี้หนึ่งนะครับเขากำลัง raid อยู่พวกผมก็เลยทำการ เคาน์เตอร์ raid กันเลยทันทีนะครับ
มีบันไดปีนขึ้นไปอยู่ แต่มาแล้ว
เออ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
รอก่อน
ย่องไปย่องไป เหมือนมันจะได้ยินเสียงกูวิ่งแน่เลยวะ โอเค
ยังไม่
รอจังหวะที่ AC4 ขึ้นมา ไอ้ยัง รอมาเลยนี่ก่อน เงียบอ่ะ ย่องมานะ สัตว์ ไม่บึ้มแล้วว่ะไอ้เหี้ย ขึ้นบ้างไปเลยวะ
รอ เก็บของหรือเปล่า
เรามาเก็บของอยู่ เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้แดงขึ้นเลย
Oh, what the hell?
ไอ้เหี้ยข้างล่างมันปิดหม ดแล้วเว้ย
What the hell?
ที่น่ามีส่วนดำว่ะมอส
What the fuck? Nigga sucking licking nigga sucking on his ball, sucking on his ball,
ที่มันเสียบกูเล่นเยอะจังวะ
ตีที่พีเอา C4 มาให้กูหน่อยนะ
ball.
เอาC4
You want some
เอากี่ลูก
เอามา
beaners, body, wah, wah, wah.
10เลย กูบอกไอ้มอส
ฮะ
บอกแล้วมึง
เออ
เฮ้ยสับ เปิดประตูได้เอา เนี่ย
แดง
52มอสแกน52มอส
ตายมาตาย มันตายเพื่อนมันตาย
พี่ได้วะ
จีพีไม่ได้เพื่อนต้องวิ่งมาวะ มึงเอา C4 มาเลยก็ได้นะไปนึง
ไอ้โอซีโฟไปเลยเหรอ
เฮ้ยพี่ ตายอีก ลองวิ่งไปดูศพมันเผื่อมันมี C4 ไม่มีวะ
ลองไป
ไม่มี C4 เพื่อน มันออกมาจากไอประตูใช่ไหม
ใช่
มันได้บิวแล้วนะ
แกน52มอส มายิงดูแหละ
กูยิง ใครวิ่งมามึงเหรอ
อ๋อไม่ตัวเปล่าอ่ะ
ตาย
เดี๋ยว
ไปละ
โอ้ยวน เฮ้ยบอสไอ้เหี้ยลงไอ้สัส
อะ
เอาหนึ่งมอส
บิวอ่ะ
เปิดแล้ววะ
เรื่องบึ้มแบบ ไม่รู้ข้างล่างมีคนเปล่า ไอ้แดงแดงมันขึ้นไปครบบนหลังคาน่ะ
มันกลับไปแล้ว
กูตายแน่เลยวะ เหี้ยกูตาย ไม่ได้ไม่ได้รอด ตายแดง
เก็บปะ ให้กูยิงมันทิ้งเลยไหม
มึงเอาบันไดขึ้นมาให้กูหนึ่ง ปีนขึ้น
ไม่ได้มอสเก็บได้เหรอ
เก็บได้เก็บได้บิวมันแตกแล้วเพื่อน
เก็บไม่ได้มอสไม่เราต้องมีนั่นป่ะค้อนอ่ะ
โอเคกูค้าบันไดได้ละ
ให้กูยิงมันทิ้งนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แล้ว โอเค
ปิดดิ
ห้าวดีนักไอ้เหี้ยตายนะอันนี้กูไล่เก็บของแล้ว
ไปกูให้กูครบไปเนี่ย
เรียบร้อยเพื่อน
ครบไหมเดี๋ยวไม่ต้อง
ได้ของหมดละไม่ต้องครบเพื่อนไม่ต้องครบ บิวก็ปล่อยแม่งเถอะ กลับแล้ว
หลังจากที่ผมจัดการเจ้าเด็กตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เอาของกลับบ้านกลับไปเก็บกันนะครับ
ใครวะนะมึงเหรอ
กูโดนแต่ป้อมปืนยิง
มอสคนละมอสคนทางหิน มอสขวานั่นแหละมอส
โอเครู้แล้วเพื่อนรู้แล้วกูเห็นแล้ว
เปล่าวะ ด่างในมอสสัตว์
หึ
ตรงหน้ามึงไม่เจอ
เจอมันแอบอยู่กูรู้อยู่ โอ้ของเนี่ยของไอ้เหี้ย
ใครวะ
ฟาร์มมา
หลังจากที่พวกผมเดินผ่านไปจุดเดิม 2-3 รอบนะครับผมก็เจอกับบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งมีป้อมปืนล้อมรอบเลยขัดตาผมจริงๆครับ ผมก็เลยพาเพื่อนผมนะครับมาไล่บึ้มบ้านนี้ออกให้มันเละกันเลยทีเดียว
ฟังแล้วป้อม เนี่ยบึ้มตรงเนี้ยเพื่อน
มึงเลยมอส
เออ
มองอยู่บอมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง วะเรียบร้อยวัด เอาเปิดยิงมึงอะ เอเควัด